เอาทุกคนวันนี้ข้อยกำลังสิมาสักคิ้วพี่น้องนี่เพิ่นวาดโครงให้เรียบร้อยแล้ว โปรดติดตามตอนต่อพี่น้อง สักเสร็จสิงามส่ำใดเบิ่งจ้ะเบิ่ง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนี่ ตักออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ล้อลอกพี่น้องว่ามันสิ แต่นี่เขาก็ว่าถือว่าโอเคพี่น้องเพิ่นสักงามอยู่นี่ คันลอกแล้วมันก็สิสีจางเลยเพราะข่อยลงสีน้ำตาลไปพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปจ้าล้อลอก กินข้าวกัน ตอนนี้ก็เวลา4 โมงตรงแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยว วันนี้ก็มาสักคิ้วคือเก่าแต่มีจิตแล้วสิสักกำลังลงยาชาอยู่ พาเขาไปเบิ่งโอ้ย <laughs> กำลัง ลงยาชาอยู่
75% 100%ค่ะ
สมัยตะกี้
อันนี้สร้างจ้ะสร้าง
สมัยตะกี้มันบ่ทันสมัย
อันนี้หลานสร้าง
โอ้ยตะกี้รอ
มันก็ไล่อยู่
โอ้ เป็นยังไง
หายแล้ว
คุณน่ะคุณน่ะ
ให้อุ้มเลยนะนี่อย่าง
คุณน่ะ โอ้แม่เติมเนี่ย
เสริมค่ะ
เสริมขึ้นไปอีก
เสริม
ยายหน่อยบ่สักว่ะ
บัว คนสวยบ่เป็น
เสริมเพราะว่ามันเป็นรอยเก่า ถามว่าตาหลังคุณ
ฮะ แม่กินข้าวไหมแม่
แล้ว
แม่ก็สิเส้นใหญ่กว่าเก่าหน่อยหนึ่ง
ปัดฝุ่นค่ะ ปัดออมเบ เกลี่ยฝุ่น
เพราะอันนี้มันน้อยโพดบอก อันนี้มันน้อยโพด
ไม่ให้มัน หนาเลยแหละ แต่ว่าปัดฝุ่นออมเบค่ะ เพราะแม่จะเล่นเป็นออมเบเอา เพราะว่า
แกถ่ายรูปก่อนหรือยัง
ยังว่ะ
ถ่ายก่อน
ถ่ายตอนวาดก็เลยดอกมั้งวาดไปแล้ว
ถ่ายก่อน
ของจะของมี
เครื่องสัก รอเบิ่งตอนเสร็จ
กว่าจะขึ้นฝุ่น ใช้เวลาอยู่
นั่งรอมีจิตอัน <laughs> ซักคิ้วอยู่จ้ะพี่น้องเนี่ยนอนอยู่หั่นที่กระจกไป อันนี้ก็บ้านหลังเก่าของน้องโฟพี่น้องพูนบ้านหลังใหม่อยู่พุ่น ข่อยนอนอยู่บ้านหลังพุ่นแหละอันนี้ภาพมีจิตมาสักคิ้วนี่ ที่บ้านหลังเก่า เดี๋ยวรอเบิ่งจ้ะพี่น้อง สักก็สิจึงปานใดโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะนี่ ข่อยขี่รถคันนี้มารถพ่วงมีกี่คนขับข่อยเป็นคนซ้อนมาจากบ้านหลังพุ่นแล้วมาสักคิ้ว รอให้เราเสร็จก่อนจะถ่ายสู่เบิ่งอีก
มันห่อนหลาย
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง
เลยล่ะ
งามกว่าเก่าอีกเด้ข่อยว่าตะกี้มันเส้นน้อยๆมันเส้นใหญ่กว่าเก่าเนี่ย
เนี่ยเป็นคิ้ว คิ้ว พอเวลานั้นมันจะจางออกหน่อยนึงเด้
เดี๋ยวมันกับเขาหนาเขาตาเขาดอก
แมนอันนี้มันจิใหม่ๆอยู่
เป็นห้องใหม่ๆสิหรอก
พักนึงก็ติตอบลง อันนี้เป็นสีฝุ่นค่ะว่าเขียวว่าว่ายังเป็นสีน้ำตาลสีขน
น้ำตาลบราวน์
สีขนคิ้วเขานี่แหละ
น้ำตาลดาร์กบราวน์บราวน์
มาจ้ะพี่น้องของจะซักฝากพี่น้องกับซักขอบตาบนเรียบร้อยแล้วจะสิตลกตลกจักหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อความสวยนะน้องนะ